สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเป็นโอกาสที่ดีมากนะฮะที่เราได้จำหน่ายมีด Mora Knife ซึ่งทำให้ผมมีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่อง Wood Carving ที่สวีเดนนะฮะ ก็กลับมาครับก็ บ้าเลย <laughs> คือกลับมาเล่น Wood Carving อย่างจริงจังนะครับก็เล่นมาประมาณสักช่วง ผมไปก่อนช่วงโควิดนะครับ ปัจจุบันก็ประมาณสัก 5 ปีละนะครับผม ก็ การเล่นการทำ Wood Carving นะฮะก็ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มต้นด้วย ช้อนไม้นะฮะการเหลาช้อนไม้ ซึ่งตอนที่ผมไปเขาก็สอนวิธีการช้อนไม้ โดยใช้แค่อุปกรณ์เพียงแค่ นะครับหลักๆก็มี ขวานนะฮะมีขวานซึ่งขวานของงาน Wood Carving เนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเหมือนขวานที่ใช้งานทั่วๆไป จะเป็นลักษณะของที่มีทรงโค้งทรง ใบขวานเนี่ยจะโค้งนะครับ น้ำหนักไม่มาก แล้วก็จะมีร่องจับนะครับที่หัวขวานนี่คือเป็นลักษณะเฉพาะของขวาน carving นะฮะ ซึ่งในปัจจุบันฮะเราสามารถหาขวานแบบนี้เนี่ย ในท้องตลาดเมืองไทยได้ แพร่หลายแล้วนะฮะ อุปกรณ์ต่อมาก็คือ มีดเหลาครับ นะครับ มีดเหลาก็จะเป็นมีดประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้ มีด้ามที่เป็นแบบว่าโค้งๆรับกับข้อมือนะครับผม แล้วก็มีช้อนเขาเรียกว่า มีดฮุกนะตัวนี้คือมีดฮุกนะสำหรับขุด นะขุดเจาะนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็น Kuksa นะครับ Kuksa คืออะไร Kuksa ก็คือแก้วไม้นะครับ ซึ่ง การทำ Kuksa เนี่ย มีประวัติหลายร้อยปีครับ ในแถบสแกนดิเนเวียนนะฮะแถบยุโรปเนี่ยเป็นที่นิยมกันมาก ข้อดีของ Kuksa ก็คือ เวลา เราไปแคมปิ้งฮะตอนเช้าเนี่ย อากาศเย็นๆใช่ไหมเรากินกาแฟเนี่ยมันสามารถที่จะอุ่นมือได้ครับผม และการที่เราได้กินกาแฟ โดย ดื่มกับแก้วไม้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันสุนทรีมากๆนะครับผม ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เล่นตัว Kuksa เนี่ยมาหลายปีนะครับ ก็ผลิตมาหลายแบบนะฮะ ซึ่งการทำ Kuksa เนี่ยก็เอาตรงๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ เริ่มต้นใครสนใจ wood carving ฮะอยากให้เริ่มต้นที่ตัวการทำช้อนก่อนนะฮะ ผมทำช้อนเสร็จก็ขยับมาทัพพีใหญ่มาขึ้นมาเรื่อยๆ จน ตอนที่หลังเนี่ยก็คือมาเล่น Kuksa นะฮะ นะครับ นี่ก็เป็นครับเป็นตัวอย่างของ Kuksa ที่ผมทำขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ก็ทำจากปุ่มประดู่ฮะก็จะมีลายสวยงามเลยครับ เหมือนไม้ปุ่มของต่างประเทศนะครับ ไม้บ้านเราเนี่ยหลาย ๆ ไม้เนี่ยเหมาะสำหรับทำ Kuksa มากๆนะครับ ชิ้นนี้นะครับ อันนี้คือเมล็ดนะครับผมนะฮะเวลาเราทำ Kuksa เราก็จะเรียกว่า เราจะขุดไม้ลงไปนะครับ เป็นหลุมนะฮะแล้วก็ขึ้นรูปนะฮะ ซึ่งการขึ้นรูปของตัว ไม้เนี่ยเราจะใช้ขวาน จากนั้นก็จะใช้ ตัว ตัวมีดนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะอุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่าเกาหรือว่าเป็นสิ่วนะฮะซึ่งสิ่วตัวนี้จะเป็นสิ่วที่เรียกว่าเป็นสิ่วหัวโค้งออกแบบมาสำหรับงานขุด โดยเฉพาะเลยนะฮะ ครับตัว Kuksa ที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมลองมาเรียกว่าไม้ในเมืองไทยผมลองมาเยอะมากนะครับ แล้วก็พบว่าไม้ในเมืองไทยก็ไม่แพ้ต่างประเทศโดยเฉพาะความแข็งแรงนะฮะ เช่น ตัวนี้นะฮะเป็นทรงหางปลาวาฬนะฮะผม เป็นทำมาจากปุ่มประดู่นี่ก็แข็งมากฮะไม้พวกนี้เนี่ยพอทำมาแล้วเนี่ยไม่ต้องลุ้นนะฮะว่าจะรั่วหรือไม่รั่วไม่มีทางรั่วครับผม ยกเว้นว่าไม้มันจะแตกแต่ถ้าเกิดไม้ต่างประเทศไม่แน่ครับผมเพราะว่าน้ำประเทศมันไม่ได้แข็งเหมือนไม้บ้านเรานะครับ แต่ความแข็งนี่ก็คือสิ่งที่ตามมาคือทำยากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะทำตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ครับตัวนี้ฮะไม้ประดู่นะครับ ส่วนตัวนี้ ยากสุดก็คือไม้พยุงบ้านเรานะฮะแต่ไม้พยุงเนี่ยเป็นไม้ที่ต้องเรียกเป็นไม้ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ สีสวยลายเยอะ แข็งจัดนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเหลาแล้วก็ปัดเงาจนเงาแวบลักษณะแบบนี้ได้นะฮะ ก็ผมก็ทำมาหลายสิบใบแล้วครับผม นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ อันนี้เป็นใบล่าสุดที่ทำนะครับก็คือ อันนี้ไม้มะขามนะฮะเป็นมะขามลายนะฮะลายที่เห็นก็จะเป็นลายของตัวเชื้อรานะครับผมแต่ก็ใช้งานได้ครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆอยากได้ไม้อยากได้ Kuksa มาใช้งานนะครับ หรือเป็นช้อนไม้นะฮะสไตล์แบบนี้นะครับผม เป็นยี่ห้อคูปิก้านะครับ ตัวนี้ทำมาจากไม้แท้ผสมกับพลาสติก ซึ่งปราศจากสาร BPA นะครับผม เป็นอะไรที่ safety มากๆนะครับใช้งานได้อย่างมั่นใจจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านได้มีโอกาสมาดมนะฮะ จะได้กลิ่นของไม้ด้วยซึ่งแต่ละใบเนี่ยจะมีลายลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าของเขาทำจากไม้แท้จริงๆนะครับข้อดีของ Kuksa แบบนี้คือว่าแน่นอนครับ มันมีความแข็ง และก็ความเหนียวนะครับความแข็งนี่อาจจะใกล้เคียงกับไม้แข็งๆบ้านเรานะครับ แต่ความเหนียวเนี่ยของเขาเนี่ยตกก็ไม่แตกเอาไปขุดดินก็ได้นะครับใช้งานได้หลากหลายมากในแคมป์นะครับผม ถ้า อยากได้แก้วแบบนี้นะครับแต่ว่าแหมมันทำยากเหลือเกินแล้วก็ราคาของพวกไม้ Kuksa พวกนี้จะราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ทางเลือกที่เหมาะสมเลยนะครับก็คือตัว Kuksa ของคูปิก้าซึ่งมีหลายแบบนะครับหลายขนาดให้เลือกนะฮะ ส่วนตัวผมเองนะก็ใช้ตัวคูปิก้ามาหลายปีครับตั้งแต่ที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายมานะฮะ แล้วก็ ที่ร้านเนี่ยทุกคนบอกได้เลยว่ามี Krupica ใช้งานนะครับ ก็จำเป็นจะต้องมี signature ของตัวเองนะเพื่อไม่ให้มามันไปปนเปกับคนอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นช้อนไม้นะฮะที่ ออกแบบมาเป็นเซตสำหรับงาน outdoor จริงๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นช้อนไม้ที่ผมเหลาขึ้นเองนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ ทำ Kuksa ของตัวเองนะครับ นะฮะ จากที่ผมบอกนะฮะแหมเราจะมานั่งขุดนะครับไม้จากท่อนขนาดนี้เหลา แล้วก็ปรับแต่งจนกระทั่งเป็น Kuksa ในแบบที่เราต้องการเนี่ย ผมว่าคุณต้องใช้เวลาทำเนี่ย สะสม skill เนี่ยเป็นปีครับผม อย่างที่บอกคุณต้องเริ่มจากตัวช้อนไม้ก่อนนะครับ ซึ่ง ผมก็จะเร็วๆนี้ก็คือเดี๋ยวจะเปิดเวิร์กช็อปนะครับสอนการใช้มีด carving นะครับ ซึ่งหลังจากเรียนแล้วเนี่ยท่านก็สามารถมี skill นะครับ เริ่มต้นที่ว่า จะไปฝึกหัดทำช้อนไม้ แล้วก็ถ้าเกิดท่านทำไปเรื่อยก็สามารถที่จะทำ Kuksa ของตัวเองขึ้นมาได้นะครับ แต่วันนี้ครับผมไปเจอ Kuksa ครับ ของ Fire Maple นะฮะ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Kuksa ที่เขาจำหน่ายทั่วโลกนะฮะไม่ใช่แค่ในแถบเอเชียนี่ผมเห็นตามวิดีโอของต่างประเทศเนี่ยก็เป็นที่นิยมพอสมควรนะครับของ ไม้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไม้ยางนะครับของ Fire Maple เนี่ยแต่ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะแบบว่าหนาๆหน่อยนะหนาๆซึ่งสำหรับตัวผมเองที่ทำพวกนี้มาเยอะเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมเรียกว่า มันใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับ แต่ว่ามันใหญ่เกินไป หรือเราผมจะเรียกว่า Kuksa blank คำว่า Kuksa blank คือเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่มันยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนตัวผมก็คิดว่าเฮ้ยเราน่าจะเอามา เหลาในสไตล์ที่เป็นของเราได้นะฮะ ก็ลองทำมาใบหนึ่งนะครับ ก็มาเป็นเล่มนี้นะครับผม นะครับ ก็ Kuksa ใบนี้นะครับ ผมใช้แค่ มีด เหลาหนึ่งเล่มนะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะขุดแบบนี้ข้างล่างนะฮะ ก็ใช้มีดฮุกอีกตัวหนึ่งก็แค่นั้นเองนะ ก็ใช้อุปกรณ์น้อยมาก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ ขวานนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเกาพวกนี้นะมาขุดนะฮะ ก็ลดงานไปได้ประมาณ 80% เลยแหละ นะครับ ที่เหลือนะครับเราก็จะมาขึ้นรูปนะครับ จากตัว Kuksa blank ของ Fire Maple ตัวนี้นะครับผม ก็ ใช้เวลาสัก 2-3 วันนะฮะสนุกสนุกเวลาว่างก็จะได้มาเป็น Kuksa แบบที่ เราชอบนะฮะปรับแต่งให้น้ำหนักเบา ริมฝีปากนะครับริมตัวนี้ก็ให้บางขึ้นนะครับด้ามก็ให้จับ smooth ขึ้นเบาขึ้นนะครับ สนุก มากขึ้นนะก็เป็นการฝึกทักษะที่ ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ง่ายมากๆนะครับผม ตัว เพื่อให้มันง่ายนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับวันนี้ผมก็มีแพ็กเกจพิเศษครับผม ตัว Kuksa ของ Fire-Maple นะครับราคา 450 บาท ราคาไม่สูงครับเป็นราคาที่คุณเล่นได้นะฮะ ถ้าหากว่าคุณซื้อนะครับมีดเหลา1เล่มนะครับคุณสามารถซื้อ Kuksa หรือสำหรับผมเรียกว่า Kuksa Bank เนี่ย ในราคา250 บาทเท่านั้นเองนะครับ1เล่มมีสิทธิ์ซื้อได้1ใบนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะ มาทำ Kuksa นะครับในแบบที่เราต้องการได้นะครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ งาน Wood Carving นะครับก็เร็วๆนี้นะครับก็จะเปิด เวิร์กช็อปสอนฟรีนะครับผมก็ติดตามได้ทางเพจของ ThailandOutdoor Shop นะครับผม ก็พบกันโอกาสหน้าครับอย่าลืมนะครับ แพ็กเกจนี้นะครับ เราจะจำหน่ายจนกระทั่งของหมดนะครับอย่าพลาดโอกาส